โควิดนะครับจากผู้ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการต่างๆของรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ควบคุมสูงสุด 29 จังหวัดนะครับซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ล็อตนะครับล็อตแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ 10 จังหวัดแรกล็อตที่ 2 ก็จะเป็นอีก 3 จังหวัดต่อมาแล้วก็ล่าสุดก็อีก 16 จังหวัดซึ่งปัจจุบันนะครับเรื่องของการที่จะเยียวยามาตรา 33 เนี่ยก็จะมีทั้งลูกจ้างแล้วก็นายจ้างที่ประกอบอาชีพอยู่ใน 9 กิจการนะครับที่รัฐบาลให้หยุดก็จะได้รับการเยียวยาส่วนผู้ประกันตนในมาตรา 39 แล้วก็มาตรา 40 ที่ประกอบอาชีพอิสระในพื้นที่ 29 จังหวัดก็จะได้รับการเยียวยาด้วยเช่นเดียวกันสำหรับความคืบหน้านะครับตอนนี้เนี่ยสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานก็ได้มีการโอนเงินเยียวยานะครับ 2,500 บาทเข้าบัญชีพร้อมเพย์ของผู้ประกันตนในมาตรา 33 ใน 13 จังหวัดไปแล้วเนี่ย 2,540,000 กว่าคนหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ 97% แล้วที่โอนไปนะครับโดยยังมีอีก 3% หรือประมาณ 91,000 กว่าคนที่ยังไม่สามารถดำเนินการโอนได้เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเพราะว่ามีการปิดบัญชีไปบ้างแล้วนะครับหรือว่าบัญชีไม่ได้ผูกกับพร้อมเพย์ตรงนี้ก็จะประสานไปที่นายจ้างนะครับเพื่อที่จะได้ดำเนินการแก้ไขหรือว่าบางท่านนะครับที่อาจจะมีเรื่องของการผิดปกติทางด้านบัญชีนะครับอันนี้ก็จะดำเนินการแก้ไขด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับในวัน ที่ 20 สิงหาคมนะครับคือวันนี้ผู้ประกันตนมาตรา 33 ใน 16 จังหวัดนะครับจำนวน 360,000 กว่าคนตรงนี้ก็จะได้รับการเยียวยา 2,500 บาทต่อคนเช่นเดียวกันนะครับในวันที่ 23 สิงหาคมผู้ประกันตนตามมาตรา 39 ใน 13 จังหวัดจำนวน 1,70,000 กว่าคนก็จะได้รับเยียวยา 5,000 บาทต่อคน ต่อมาวันที่ 24 ถึงวันที่ 26 สิงหาคมนะครับผู้ประกันตนในมาตรา 40 ใน 13 จังหวัดจำนวน 4,210,000 กว่าท่านเนี่ยจะได้รับการเยียวยา 5,000 บาทต่อคนด้วยเช่นเดียวกันโดยเตรียมที่จะโอนให้ วันละประมาณ 1,500,000 คนแล้วก็วันที่ 27 สิงหาคมนะครับจากนั้นไปจะเป็นในส่วนของมาตรา 39 แล้วก็มาตรา 40 ใน 16 จังหวัดจำนวนประมาณ 800,000 กว่าคนที่จะได้รับการเยียวยา 5,000 บาทสรุปนะครับว่าภายในเดือนนี้ จะดำเนินการโอนเงินเยียวยา ทุกท่านในส่วนของมาตรา 33 มาตรา 39 มาตรา 40 ให้ครบถ้วนทั้ง 29 จังหวัดในล็อตแรก คำว่าล็อตแรกนี่หมายความว่าเรามีการพูดถึงนะครับในการที่จะเยียวยาก่อนใน 1 เดือนแรก แต่มันมีจังหวัดอื่นๆนะครับที่มาตรการตรงนี้เนี่ยมีการดำเนินการออกมาแล้วก็มีบังคับใช้มากกว่า 1 เดือน นั่นหมายความว่าในพื้นที่ 13 จังหวัดนะครับที่ประกาศมาก่อนหน้านี้นะครับอาจจะต้องให้ทางด้านกระทรวงแรงงานเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่ออนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมก็จะได้คนละ 2,500 บาทนะครับสำหรับผู้ประกันตนในมาตรา 33 แล้วก็ 5,000 บาทในมาตรา 39 และ 40 ตรงนั้นก็ขอให้รอมติคณะรัฐมนตรีเพื่อความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ